คันนี้ 249,000 บาท ปี 2008 จัดเต็ม ถ้าจัดเต็มคุณจะผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาท คันนี้ 5,000 กว่าบาท แต่รถออกป้ายแดงเกือบล้านนะคะ โอ้สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ขวัญเตรียมของไปให้น้องคนที่รู้จักเขาป่วยโควิดนะคะ กระชายนะคะ ใบมะกรูดนะคะ ตะไคร้ค่ะ อันนี้เราช่วยกันเท่าที่ช่วยได้นะคะ อันนี้พี่ขวัญเตรียมของ อันนี้ข่าเผื่อเขาไปต้มหอมๆ ไม่รู้กินได้หรือเปล่า แล้วก็ มีหอมแดงนะคะ อยู่ยังจัดไม่เรียบร้อย อันนี้เขาเปิดแล้วใช่ไหมคะเอาเปิดแล้วอันนี้เดี๋ยวเตรียมค่อยเอาไปฝากน้องเขานะคะ ช่วยกันได้ช่วยกันไปนะคะ บ้านใครมีเนาะ มาเริ่มรีวิวกันดีกว่า คันนี้รถแนวครอบครัว หรือรถอเนกประสงค์ในสายตาพี่ขวัญหรือรถใช้งานได้ อเนกประสงค์ทั่วไปเลยนะคะ คือ Innova นะคะ Toyota Innova ปี 2008 เครื่องเบนซินนะคะ เครื่อง 2.0 เบนซินนะ หรืออีกคำศัพท์หนึ่งก็คือรถ MPV นะคะ ก็คือ MPV ก็คือดัดแปลงมาจากกลุ่มกระบะนั่นแหละ Vigo นั่นแหละค่ะ ตัวนี้เป็นเจนแรกๆเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ เป็นเจนแรกเลยยังไม่เปลี่ยนเชนนะคะ คันนี้ปี 2008 เครื่อง 2.0 นะคะ ความ ของเขาเนี่ยรถตัวนี้จะเป็นทางอินเดียนะ ทางอินเดียเวลาออกแบบออกอะไรเขาจะแนว คนอินเดียเวลาออกแบบเนี่ย เวลาออกแบบเขาจะออกแบบแนวใช้งานได้เยอะ หลักการใช้งานเป็นหลักนะคะ Toyota Innova คันนี้นะคะ ออกป้ายแดงก็เกือบล้านนะคะ มาวันนี้เหลือเพียง 249,000 บาทค่ะ คันนี้ 249,000 บาท ปี 2008 จัดเต็ม ถ้าจัดเต็มคุณจะผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาท คันนี้ 5,000 กว่าบาท แต่รถออกป้ายแดงเกือบล้านนะคะ คันนี้เป็น MPV นะคะ รหัสของมันนะคะ ถ้ากลุ่มเล่นรถเขาก็จะรู้กันอยู่แล้วว่าเป็นกลุ่มรหัสตัวนี้นะจะเป็นกลุ่มรหัส AN40 มาตามนี่ค่ะ สิ่งที่เขาให้มาก็คือโคมไฟดวงใหญ่ โคมไฟดวงใหญ่พร้อมด้วยไฟตัดหมอกนะคะ เอกลักษณ์ของเขาก็จะดูเหมือนการใช้งานแบบว่าโดยรวมนะ คันนี้นะคะจะออกสีน้ำตาล หรือเทานั่นแหละเนาะ เหมือนสีออกเทาบอลนะคะ เทาออกน้ำตาลนะคะ บอลเงินก็ได้ แต่มันจะไม่เงินนะคะ เพราะว่าสีพวกนี้มันจะออกทองทองนิดนึงนะ เครื่อง 2.0 ตัวนี้เป็นเครื่องเบนซินนะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังบ้างนะคะ กุญแจก็เป็นกุญแจรีโมทแล้วนะคะ ลูกค้า ทะเบียนก็สวยนะคะ 8872 แต่อันนี้เลขกั้นนี่ลูกค้าทำเป็นเลขเอาตัวเองนะ มี 8 กั้นนะคะ มี 2 กั้น โอ้ เบาะตัวนี้สามารถเอาลงมานะคะ ลงตรงนี้ได้นะคะ อันนี้คือพื้นที่วางของเก็บของสมมุติว่าเราอยากซื้อคันนี้ไปขายของก็ได้เลย ขายของก็ได้เลยนะคะ มาดูด้านหน้ากันบ้างนะคะภายในคันนี้นะคะกิ๊บเลยเนาะไม่มีนี่เลยเดี๋ยวพี่ขวัญแจ้งนิดนึงนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น MPV นะ เป็นแนวรถ สไตล์แบบรถครอบครัวนะคะ รถครอบครัวนะคะ ด้านหน้าคอนโซลเนี่ยเป็น standard จากป้ายแดงมาเลยค่ะ ไม่มีการถูกถอด เพราะฉะนั้น อุปกรณ์ในรถเขาค่อนข้างเรียบร้อย ถ้ารถถูกถอดใส่อุปกรณ์ใหม่หรือใส่อะไรเนี่ยช่องไฟระหว่างตรงนี้ จะไม่เท่ากันนะคะ เก๊ะก็มี2เก๊ะนะคะ มีเก๊ะบนแบบเล็ก เก๊ะล่างแบบใหญ่นะคะ ใส่ได้2แบบนะคะ แอร์ปรับได้ตามทิศทางที่ต้องการนะ ส่วน แอร์ตัวนี้นะคะ ก็ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้ขับสะดวกสบายค่ะ เป็นขั้นบันไดนะ แล้วก็ไม่ลื่นไม่ลื่น แต่ถ้าลูกค้ากลัว ออกแบบมาอินโนวาออกแบบมา การเข้าเกียร์หรือว่าอะไรเงี้ย มือมันได้ไม่ต้องก้มมาก้มหา ไม่ต้องก้มหานะคะ อย่างพี่ขวัญเตี้ยนะคะ พี่ขวัญก็ขยับเข้าไปได้เลย ทิวทัศน์มุมมอง เสาเอนี่ถ้าภาษารถก็เรียกเสาเอนะคะ ไม่ใหญ่ พอเสาเอไม่ใหญ่มุมมองวิสัยทัศน์ได้ดีนะคะ เสาเอเนี่ยมุมมองมัน เสามันไม่ใหญ่ มันให้วิสัยทัศน์ในการขับเนี่ยมองง่าย ดูง่าย พอเสาบีปุ๊บก็เล็กเหมือนกัน มันก็ดูง่ายนะคะ มาด้านบน option ที่เขาให้มานะคะ ต้องเรียนตามตรงไม่มีตำหนินะแต่มันเป็น option ที่ให้มาโดยที่ใช้งานได้บ้างไม่ได้บ้าง เนื่องจากเวลาแดดมามันพุ่งมาเลย แต่เนื่องจากหน้ารถคันนี้เป็นหน้า slope มุมแดดคุณจะได้เลยนะคะคันนี้นะ มุมแดดคุณจะได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอเคเลย นะคะ โอเคเลย มาดูสิคะช่องใส่แว่นค่ะ กิ๊บค่ะไม่มีหักค่ะ กิ๊บไม่มีหักนะคะ เนี่ยค่ะ ใหม่กิ๊บนะคะ นี่รถปี 08 นะ ไม่น่าเชื่อว่าจะใหม่ขนาดนี้ ไฟค่ะ ไฟในห้องโดยสารด้านหน้า ใช้ได้ทุกจุดเนาะสวยงาม กระจกตัดแสงนะคะ อันนี้เป็นกระจกตัดแสงมองหลังนะต้องแล้วแต่เรานะ เราถนัดมองอย่างพี่ขวัญถนัดอย่างเงี้ย เราก็จะเห็นมุมมองด้านหลัง เผื่อมีคนขับรถตาม เอ๊ะ มีใครแอบเราหรือเปล่า ควรมีนะคะ แล้วเอาให้ชัด แล้วด้านหลังพยายามอย่ามีอะไรบังนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกมุมมองเป็นวิสัยทัศน์ในการขับขี่ในความปลอดภัยนะ ช่องวางของวางแก้ว สองแก้ววางเหรียญอเนกประสงค์ทุกสิ่งทุกอย่าง ได้หมดที่จุดบุหรี่นะคะ ส่วนพวงมาลัยน่าจะปรับได้2ทิศทางด้านบนกับด้านล่างนะแล้วก็ส่วนระบบไฟฟ้าใช้งานได้หมดนะ เดี๋ยวพี่ขวัญจะพาไปดูเบาะหลังว่า มันใหญ่ไหมอเนกประสงค์จริงไหมโอเคค่ะ มือจับเป็นโครเมียมนะคะ ภายในเป็นเบาะกำมะหยี่อุ้ยใหญ่ ใหญ่มากค่ะลูกค้า ด้านบนมีมือจับตัวพยุงนะ เวลาขึ้นลงเราไม่ต้องกลัวว่าเราจะตกจับตรงนี้เลย ยกตูดขึ้นมา กว้างมากค่ะลูกค้า กว้างมาก
ทุกจุดเลยพี่
กว้างมากแล้วก็ ตัว control แอร์นะคะ จะอยู่ตรงนี้เหมือนรถตู้นะ พูดแล้วเหมือนรถตู้นะคะ ตัว control แอร์นะ เหมือนรถตู้เลย ออกแบบสไตล์เหมือนรถตู้เนาะ เนี่ย ตัวนี้เปิดไฟได้ปกตินะคะแอร์มีทุกจุดให้เลยนะคะแอร์มีทุกจุดออกแบบดีไซน์ได้เหนือชั้นเลย แล้วก็ headroom ตัวนี้นะคะ headroom ก็ เหลือเยอะนะ ข้างบนหัวเราเนี่ยศีรษะเราเนี่ยเหลือเยอะนะคะ แล้วก็ด้านหลัง ถือว่าจุดเด่นของคันนี้จะอยู่เบาะนี้เลยเนาะ จะอยู่เบาะสอง เบาะสองนั่งได้สบายมาก นี่คือแอร์แถวหลังแล้วก็ ไฟห้องผู้โดยสาร ซึ่งสว่างแน่นอน ออกแบบได้ทั่วถึงแอร์หนึ่งทั่วถึงนะคะแอร์เย็นแน่นอน ออกแบบได้ดีนะคะ ไม่ล้าหลังนะคะอ่ะไหนๆก็อันนี้แล้วขอเปิดหน่อยนะคะ เรามาดู body ตัวถัง body เครื่องยนต์ของเขานะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยเพจของเขา นี่เลย สวยงามเด่นชัดนี่ปี 08 สวยงามเด่นชัดนี่ปี 08 นะคะ ลูกค้าค่ะ ยังสวยขนาดนี้นะคานหน้านะคะคานเดิมนะคะ สวยงามนะคะ รังผึ้งนี่ถ้าไม่เคยเปลี่ยนมาก็ถือว่ากิ๊กมากเลยนะ ไม่น่าจะเปลี่ยนนะคะ เพราะถือว่าตามใช้งานสวยงาม ท่อยงท่อยางนะคะ ถือว่าไม่มีชำรุดไม่มีโอ้โหลูกค้าคนนี้เจ้าของคันนี้พี่ขวัญเชื่อว่าดูแลรถดีมากๆเลย พี่ขวัญฝากเบอร์ไว้ด้วยนะคะ 0863159977 พี่ขวัญเจ้าแม่รถตู้ สวัสดีค่ะ